เมื่อเร็วๆนี้ หุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์จำนวน 42 ตัว เข้าร่วมการแข่งขันวิ่ง 1,500 เมตร รอบชิงชนะเลิศ ในการแข่งขันหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์ชิงแชมป์โลก 2025 ที่กรุงปักกิ่ง ประเทศจีน การแข่งขันในครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อแสดงศักยภาพด้านการตัดสินใจอัจฉริยะ และความสามารถในการเคลื่อนไหวประสานกันของหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์โดยจัดขึ้นบนลู่วิ่งมาตรฐาน 400 เมตร ของสนามสปีดสเก็ตแห่งชาติ หุ่นยนต์ที่เข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด 42 ตัว ถูกแบ่งออกเป็น 11 ทีม และในปีนี้ยังเป็นปีแรกที่มีการกำหนดบทลงโทษ กรณีหุ่นยนต์ข้ามเลน โดยบังคับใช้ให้ต้องอยู่ภายในเลนที่กำหนดเท่านั้น ผลการแข่งขันปรากฏว่า Yushu H1 ซึ่งพัฒนาโดยบริษัท Beijing Lingyi Technology ในเครือของ Yushu Robotics คว้าแชมป์ด้วยเวลาประมาณ 6 นาที 34 วินาที จุดเด่นอยู่ที่เสถียรภาพแบบไดนามิกและประสิทธิภาพความถี่สูงในระหว่างการแข่งขัน ซึ่งสะท้อนถึงความต้องการด้านฮาร์ดแวร์และอัลกอริทึมการควบคุมที่ซับซ้อนมากยิ่งขึ้น